ถุงละห้าสิบบาทค่ะ
ปลาเขื่อนบ่ครับ
ค่ะปลาเขื่อนสิรินธร
ปลาเขื่อนสิรินธร
ค่ะ
ห้าสิบบาทแม่เพิ่นเอิ้นตลาดนี่หยังนะครับ
นี่ล่ะดอนจิกค่ะ
ตลาดบ้านดอนจิก
ค่ะ
ตำบลดอนจิก
ตำบลดอน
อำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลเฮาเด้อครับเด้อ สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ วันนี้ผมพาพี่พาน้องมาเลาะตลาดบ้านดอนจิก ตลาดนัดบ้านดอนจิกตำบลดอนจิกอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีครับผม ย่างเข้าไปเบิ่งข้างในเลยครับ มีหยังแหน่ โอ้ยตลาด ฮ้อนเด้อครับเด้อตอนนี้บ่ายสามกว่าแล้ว ตลาดนัดบ้านดอนจิกเพิ่นว่า พี่น้อง เลาะไปน้ำกันครับ หลายโซน ตลาดเพิ่นก็หลายโซนอยู่แล้วครับเด้อ โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน ปลาทูสดปลาหมึกกล้วยแปดสิบใส่กงใส่กรอกผักมีสี่ใบ ย่างเข้าไปเบิ่งน้ำกันข้างในครับ นั่น ยังมีไข่ปงไข่ป่า โอ้ ปลาหยังครับเนี่ย
ปลาคุล่ามค่ะปลาเขื่อนนี่แหละค่ะ
ปลาเขื่อนนะครับเด้อถุงจักบาทละแม่เนี่ย
ค่ะ
ถุงจักบาทละครับ
ถุงละห้าสิบค่ะ
ถุงละห้าสิบ
ค่ะ
เพิ่นเอิ้นปลาอีหยังครับ
ปลาอันนี้ปลามะม่วงอันนี้ปลาคุล่ามค่ะอันนี้ก็
ปลากุล่ามปลาหมักม่วง
นี่ปลาคุล่าม นี่ปลา
ถุงละห้าสิบบาท
ค่ะ ถุงละห้าสิบบาทค่ะ
ปลาเขื่อนบ่ครับ
ค่ะปลาเขื่อนสิรินธร
ปลาเขื่อนสิรินธร
ค่ะ
ห้าสิบบาทแม่เพิ่นเอิ้นตลาดนี่หยังนะครับเนี่ย
นี่ล่ะดอนจิกค่ะ
ตลาดบ้านดอนจิก
ค่ะ
ตำบลดอนจิก
ตำบลดอน
อำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลเฮาเด้อครับเด้อ
ค่ะ
โอ้ยเสียดายเด้อมันสินั่นบ่ว่าเขาบ่มีน้ำแข็งใส่ไปไหม
คันมีน้ำแข็งก็ไปได้คันบ่มีน้ำแข็ง
ปลาเขื่อนปลาเขื่อนสิรินธรเราครับ
บ่ปลาเขื่อนค่ะ ค่ะ
เฮาไปฮอดเขมราฐเฮามันสิเน่า
มีแนวบ่เหลือแล้วคันมีแนวใส่ไข่
โอ้ย
จ้า
ห้าสิบบาทมันก็ตัวบักงามหนึ่งไหม
ค่ะ นี่แล้วก็เป็นตัว
เมืองในของแม่เราพุ่นน่ะมาสดๆเลย
ค่ะ
มาแม่เดี๋ยวผมเลาะเบิ่งก่อนครับครับ
ค่ะ
เพิ่งมาครั้งแรก <laughs> พุ่นน่ะของแม่เราโอ้ยผักเกษตรปลูกเองบ่แม่นี่ฮะธรรมชาติ
ปลูกเอง
เฮาต้องปลูกเนาะครับเนาะผักนี่เนาะ
ปุ๋ย
ครับโอ้ เบิ่งแนวพุ่นน่ะต้นหอมโอ้ยไข่เราแฮงงาม โอ้ยจักบาทละแม่นี่
สิบบาท
สิบบาทเด้อพี่น้องเด้อกำละสิบบาทบ้านเฮา ของกินบ้านเฮาครับ มาเด้อครับเด้อตลาดบ้านดอนจิก อำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีครับผมผมก็มาครั้งแรกครับตลาดนัดเพิ่นตลาดนัดตอนแลงวันจันทร์ครับ นะ โอ้เพิ่นก็เป็นสุ่มเป็น เขาสิไปทางไหนอันนี้ทางเขาครับ ไปทางพุ่นก็มี ทางใด <laughs> เอารอไปทางพี่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะจักสิไปทางใด โอ้ย ฮ้อนฮ้อนฮ้อน แตงนงแตงหน่อย เลาะไปเบิ่งนำกันพี่น้องเลย มาทางนี้ แม่นหยังล่ะแม่น่ะกะละมังอีหยังล่ะครับ เบิ่งนำแน่แม่นหยังล่ะนะโอ้ย <laughs> ว่ามันได้ปูได้ปลา กะละมังบักทั่วดิน
ได้อยู่หรอกมื้ออื่นแต่เช้าแต่บ้านสิบ่ได้หลาย
โอ้ย
ไปกับวางเกาะ
กะละมังเพิ่น โอ้ เขาสิไปทางใดล่ะพี่น้องเอ้ย จักสิไปหมุนทางใดเด้อครับเด้อ บ่จักทางไปทางมาคือกันเอ้า เข้าไปทางนี้ล่ะ <laughs> พูด บ่ทันใดหยังอยู่ <laughs> ว่าสิเอาปลานำแม่แล้วหั่นปลาเขื่อนแม่แต่ว่าย่านฮอดบ้านเฮาย่านมันตายไหมมันเน่าไหม พูดปลาเขื่อนสิรินธรแม่แล้วว่ะห้าสิบบาทได้บักหลายหนึ่งปลาขาวอีหยังแน่บุ ซื้อน้ำแข็งแซ่ไปนำบ่พอ <laughs> โอ้ย แนวบ่เอาพุ่น ข้าวโพดก็มี โอ้พืชผลทางการเกษตรพุ่นน่ะ ตลาดบ้านดอนจิก บ่บ้านดอนจิกบ่คือบ้านจิก บ่
แม่นครับ ตำบลดอนจิก ดอนจิก
น่ะตลาดดอนบ้านดอนจิกตำบลดอนจิกอำเภอพิบูลยังวะ <laughs> เลียนฟานมาเห็นตลาดเพิ่นพี่น้องเป็นตะยางนะครับเป็นตลาดชุมชน ตลาดเพิ่นมีวันใดแน่ก็แม่ตลาดเพิ่นมีวันใดแน่นะครับ จันทร์พุธศุกร์มีแต่ตลาดเป็นตลาดแลงเนาะครับเนาะเฮ้ยเช้านำบ่ครับ อ๋อ จันทร์พุธศุกร์เด้อครับเด้อตลาดเพิ่น ตลาดก็เป็นตะยางอยู่ครับมีคันห่มมีหยังให้อย่างดี นั่น เห็นบ่ ปลาแม่แล้วอูล่ะก็มี อูปลาซิวน้อยคือเป็นตาแซ่บเด้จักบาทนี่แม่ถุงหนึ่ง
ห้าบาทจ้า
เก้าบาท
ปลาปลาขาวจ้ะปลาแบบเดียวกัน
บ่ บ่แม่นปลาซิวแม่นบ่
ปลากาก็มี
หางแดงมันปลาซิวอันนั้นหน้าเฮามันเป็นปลาซิวเกลือน
อื ม ถุงเท่าไหร่ล่ะแม่
ห้าบาท
เก้าบาทปลาเขื่อน
อันนั้นสิบบาทใส่ หมากทั้งหน่วย
ปลาซิว
มันเมื่อยบ่ได้เหี่ยวเหี่ยว
แม่เอาไฟลง
มันห่อนได้
บ่พุ่นอยู่พุ่นก็มีแต่ว่าน่ะมันเป็นปลาขาวนี่ของแม่เราถุงละเก้าบาทหนึ่ง
มื้อนี้เฮาบ่ได้เอาอันนี้มา
พวกนี้
บ่ได้เอาถังน้ำแข็งมา
เป็นตาแซ่บ
เอาแม่จ้า
โอ้ปลาซิวถุงละเก้าบาทปลาซิวนี่ถุงละเก้าบาท มันเป็นปลาปลาเขื่อนบ่แม่
ปลาซิวคือเก่า
เอาไปได้หนารถ
เฮ็ดจังได๋เมื่อบ้านเฮาสิเป็นปลาซิวคือเก่า
โอ้เงียนเลย
อย่างนั้นเป็นแนวใหม่
โอ้ นี่นะดอกแค่กระสิบบาท
สิบบาท
นี่นะ
ไม่ยังไงเอาอันนี้ก็ได้
โอ้ โห ไม่ยังอีกละบาทนั่นปลาคอ
อีกร้อยกว่ากิโล ตลาดน้อยๆแคมทางครับตลาดบ้านดอนจิก
พี่ปลาคอใหญ่
ปลาคอใหญ่มาฮอดแล้ว
ตัวจักบาทละพ่อเนี่ยปลาคอตัวละร้อยเศร้าเด้อครับเด้อ
เจ้าอย่าว่าเจ้าสิเอาเมื่อเด้อ
พูดนะ มันเป็นตัว ปลาดุกแปดสิบปลาคอพุ่นน่ะพี่น้องโอ้
สิบ่
พวกเนี่ยตลาดเพิ่นโอ้ย ไฟดับแล้วว่ะ งานเมา
อ่ามีอันนี้
เงิน แหละ
ข้าวบ่เนี่ย
เป็นคนมีค่าแล้วนะ ถ้าซื้อได้เป็นคนมีค่าเลยเด้ <laughs> พูดพี่น้องตลาดเรา โอ้ยจะมันฮ้อนแดด เป็นตลาดบ่ใหญ่ปานใดครับเดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะแต่ว่าก็น่าเดินด้วยนะครับเด้อ
ส่วนใหญ่แล้วตลาดนี่ก็เป็น รถบัสทำการเกษตร มันได้ยัง
โอ้ มันก็เป็นตลาดบ่ใหญ่ปานใดเด้อครับแต่ว่าก็เป็นตะยางอยู่ครับมี สองสาม ซอยเพิ่นก็สิมุงหลังคาให้อย่างดี นี่นครับ นั่นนะ นะครับ ตลาดบ้านดอนจิก ตำบลดอนจิกอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีครับเป็นตลาดแลง มีทุกวันจันทร์พุธศุกร์ครับผม ผ่านไปผ่านมากะ แวะได้เลยครับเด้อ ฮะ ปลาคอใหญ่
ไปนั่งเกมมาลาดในรุ่นโล
ปาด
คือผู้หนึงว่า งานเขาบ่ทันเพิ่นมาขายของผู้ใด
มันที่ โตบักใหญ่
นี่นะครับเด้อ
แต่การ
อีหลีเด้อ
โอ้ตรงใหญ่อีหลีปลาสูบหนองบ่ครับเนี่ย
แม่นจ้ะ
อ๋อ
สู่เขาแต่แล้วจังว่าพากัน
โลละร้อยอยากอยู่ไกลเด้
อันโลไอ้ตัวหนึ่งประมาณสองโลบ่ครับว่าจังไง
โลกลัวนี่ล่ะจ้ะประมาณโล
โลนี่เนี่ย
โอ้ยสูบเป็นหนึ่งได้เนาะแต่ว่า
กว่า
ไปแปะซะ
ตายก็คักแล้วที่เฮ็ดจังไดวะ
ตัวเย็นแล้ว
สามอันแต่ว่าก็ได้โดนเติบอยู่ค่ะมีกระสอบใส่
อ๋อตะ
มันบ่มีแนว
ก็ได้
ออนซ่อนเนาะครับเนาะ
ละใส่
หูอยู่
นี่เราตัวโลโลกลัวเลยตัวออนซ่อนเนาะปลาคอใหญ่อีหลีครับ
บ่ซื้อ
อยู่พุ่นร้อยห้าสิบอยู่บ้านเฮา
ร้อยห้าสิบแล้วบ้านเฮา
โอ้พี่น้องแต่ว่าออนซ่อนเด้อครับเด้อ
ของถือเลยครับตลาด ตลาดบ้านดอนจิก
ตลาดบ้านดอนจิกตำบลดอนจิกอำเภอพิบูลครับจังหวัดอุบลเฮา ปลาคอแล้วสูบน้องสามาโตบักใหญ่หนึ่ง
ราคาบ่แพงครับ
เห็นไหมแม่นครับโลละร้อย โลละร้อยบาท <laughs> มึงเนี่ยพี่น้อง ตลาดก็สิเป็นจังซี่แหละน้อยๆแต่ว่ากับพอดียางอยู่ครับ ไปบุญเฮาสิเข้าพิบูลครับต้องไปอีกประมาณบ่ถึงสิบโลครับพิบูล ถ้าพี่พี่น้องเขาไปเบิ่งซอยสุดท้ายอีกมันมันสิมีอีกซอยหนึ่งครับ ท่านใดเข้าไปเดี๋ยวเขาไปเบิ่งน้ำกันครับผม จักสิไปถ่าย นะ อืม อืม ของกาของขายพุ่นปลา อืมห้าสิบบาทบ่ครับ ปลาเขื่อนปลาฝายเล่า ปลาน้ำเขื่อน ห้าสิบบาทพี่น้องเอ้ยของค้าของขายบ้านเฮาพุ่นนะ สินค้าการเกษตร ไก่บ้านไก่บ้านพุ่นนะพี่น้องโตใหญ่ๆเลย มีทุกไส้ทุกราคาครับ เอา ว่ามันเดี๋ยวของมันต้องเขามาแต่ของเขามาแล้วตัวพี่น้องซอยนี่ เขามาตอนตอนแรกเลยพุ่นนะปลาแม่แล้ว ว่ามันเดี๋ยวของบ่ทันมาแต่แต่ซอยพุ่นตัว ซอยนี่เขามาแล้วพี่น้อง มีดอกโอ้มีดอกกระเจียวน้ำดอกกระเจียวจักบาทนี่ครับ
ตัวในถุงสามสิบค่ะ
ในถุงสามสิบ มันละยี่สิบเด้อครับเด้อดอกกระเจียวขาวมันบ่ค่อยเห็นเด้อครับส่วนมากสิเป็นดอกกระเจียวแดงอันนี้เพิ่นยังมีดอกกระเจียวขาวเซ้ย <laughs> ดอกกระเจียวขาวเนี่ยส่วนมากเห็นแต่แดงเนาะ
อ๋อนี่ตัวนี่
ดอกกระเจียวขาวเบิ่งนะพี่น้อง
เพิ่นขายจั่งใดนั่นน่ะ
อันเป็นถุงนี่สามสิบมันว่าอันเป็นถุงอ๋อเป็นถุงยี่สิบเป็นถุงสามสิบ
อ๋อ
ไปสลับกันให้เราแล้ว <laughs>
ยี่สิบสามสิบบาทดอกเจียวเขามันยังหายาก
เนี่ยมันหายากเด้อส่วนมากเห็นแต่ดอกแดง
แม่นค่ะ
เอาของป่าก็พอมี
หัวป่าบนกินนู่นแล้วก็พอมีอยู่เด้
ไข่มดแดง
กินนู่นจักบาทนั่นครับ
นี่ห้าสิบจ้า
กินนู่นห้าสิบแล้วครับเด้อ เลยกับแป้งเหล้าก็มี ไข่มดแดงก็มีครับ
นี่เป็นปลาบึกบ่
ปลาแล้วเอียบให้เรียบร้อย
ปลาบึกปลาบึกหัวละยี่สิบ นี่นั่นแมงจีนูนของป่าก็พอมีได้กินครับ
แม่น อันนี้ก็ปลาบึกบ่ครับเนี่ย
แม่นค่ะ
โอ
แต่ว่าตัวนั้นจะเป็น้แบบสดตัวนี้แบบเปลือก
โอ้อันนี้แบบสด
เอาไปหนึ่งบ่เอาไปหนึ่ง
แต่ว่านี่เพิ่นบ่ทันได้เอือบนะอันนี้เพิ่นเอือบให้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม นี่แล้วหม่องมันแสบหม่องโพนมัน
โอ้
<laughs> ก้างก็บ่หลาย
ผมบ่เคยกินจักเทื่อนะ โอ้ผักป่าผักอันนี้เด้อผักหนามป่าเด้อ
แม่นครับ พืชผักทางการเกษตร นะครับเด้อ ตลาดนัดบ้านดอนจิกไส้กรอกเนื้อหมูหาขอเศร้าบาทนะครับเด้ออันนี้มึกกล้วยแปดสิบบาทแล้วหั่นให้เรียบร้อยปลาทูถุงละหกสิบบาทครับ ของขายของขายกะหลายครับเพิ่นก็มุ่งเพิ่งให้อย่างดี แต่ละหม่องแต่ละบอน พี่น้อง ครับผมมื้อนี้ก็พาพี่พน้องลงมาเลาะตลาดบ้านดอนจิก ตำบลดอนจิกอำเภอ พิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีครับผ่านเข้ามาก็เลยลงมาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งครับผม ตลาดมันยังบ่ายๆอยู่ครับลูกค้าก็บ่ทันมาหลายต้องท่าค่ำจักหน่อยคนจังสิมาหลายครับ ครับผมสำหรับมื้อนี้ขอเอาไว้ส่ำนี้ละครับขอบคุณพี่ขอบคุณน้องหลายๆเด้อครับเด้ออยู่ดีมีแรงสุขทุกคนสวัสดีครับ